อืมนะ
เอาไปไว้ให้ได้ได้
เพียบ โอ้ยเผ็ดเผ็ดเผ็ด เออ เออ เป็นไง โอ้เผ็ดเผ็ดเผ็ด เบื้องบ่าเนี่ยเจ้าตายบ่บ่าเนี่ยเดี๋ยวเดี๋ยวใจเย็น เดี๋ยวไปน้ำล้างเดี๋ยวไปน้ำล้าง กินข้าวแรงบ่
ตอนแรกจะเมื่อไปยังทำเมื่อ
ได้กันเพิ่นถ่ายอยู่นี้เดี๋ยวข่อยมาข่อยไปเนี่ยไปโรงเย็นครับเดี๋ยว ถ่ายถ่ายถ่ายอยู่นี่ก็ได้ เดี๋ยวกินข้าวแรงก่อนจะเมื่อ ครับผมได้กัน ฮู้ เป็นไง บาดนี้สูตรผสมมาแล้วหัวหน้าเอ้ยปัญหากินจังหน่อยสิบ่จักนะมันมีกระปูน้ำนี่กระปูครับกระปู แข้งขม แข้งขมกระปู มะเขือ เป็นไง มะเขืออ้าวมะเขือน้ำครับซอยใส่กันได้ตัวนี้มันเป็น ขมน้ำ อ่ะ มะขามเนี่ยของแท้ครับ ของคำบงครับผมในคมต้นตำรับสั่งได้นะครับกันนะมีรุ่นนี้ รุ่นนี้
ขึ้นได้บ่ล่ะสั่งได้
สั่งได้ครับสั่งได้ให้ให้มันแก่จังหน่อยก่อนนะครับตัวนี้มันสิเป็นราคาแน่ครับช่วงนี้ครับผมได้ ให้มันแก่จังหน่อยหน่อย สามฟัก ฟักละสิบบาทก็ขายอยู่หั่นน่ะอ่าบาทนี้สิกินจังหน่อยว่าผู้บ่เคยกินจานเดี๋ยวผมสิเฮ็ดให้เบิ่งครับเนี่ย ยังแต่มีใบบักทั่วพร้อมเลย
อันนั้น ไปบักทั่วกับมีผู้ใด
อ่า
ทั่วปีนั่น ทางเฮือนสิงน่ะคันสิกินอ่างอีหลีก็ได้
อ่ะ เดี๋ยว คลิปหน้าจังใส่ใบบักทั่วครับคลิปนี้เอาซะนี่ก่อนปลาแดกบักพริกผักแยง กระปู มะเขือขมนี่มะเขือแฝงมะแฝงเนี่ยเบิ่งเอากิน
แต่ว่าอันมักมีเนาะมักมี
เบิ่งเบิ่งมาเนี่ยปลาแดกตอนซ้ำ
เออเพิ่นให้ว่า
หัว
อิหยังก็อ้อมเนื้ออ้อมเนื้อเลี้ยงคันเพิ่นว่า ถือกระคักกระดอกกระปูหั่นเพิ่นว่าได้กันข้างผัวเพิ่นว่าหวะ
อืม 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 พอยัง ฮุบ อืม อืมพ่อครับอาจารย์เนาะอาจารย์เนาะ นะครับ